สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน Mc Mocyc นะครับผมก็วันนี้นะครับผมได้ Zoomer X เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถบ้านสภาพดีเลยนะครับผมสีขาวนะครับแต่แต่งชุดพรางเหมือนลายทหารนะครับผมคันนี้สภาพสวยมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้าตัวรถกันเลยนะครับอ่านี่อันนี้จะเป็นชิ้นของแต่งนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับอยากจะได้เดิมๆนะครับสามารถถอดออกได้นะครับมันเป็นเหมือนฝาครอบเฉยๆนะครับผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสามารถถอดออกได้นะครับ ชิ้นพลาสติกด้านในก็จะเป็นสีเดิมนะครับเป็นสีขาวนะครับผมอ่านี่นะครับไฟเลี้ยวทั้งสองข้างนะครับไม่มีแตกหักนะครับ นี่ไฟเลี้ยวสวยนะครับผมไฟหน้าสวยเช่นกันนะครับใสๆเลยนะครับโช้คหน้าสีทองนะครับผมบังโคลนหน้านะครับนี่ รอยข่วนมีแค่ตรงจุดนี้จุดเดียวนะครับ อ่าแล้วก็ล้อแม็กนะครับอันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบสองเดิมๆนะครับยางเดิมนะครับนี่ยางดอกหนาอยู่นะครับก็ยังสามารถพอจะใช้ได้อยู่นะครับผม จานนะครับจานยังผิวยังค่อนข้างที่จะเนียนนะครับยังสามารถจับแล้วยังไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบเป็นสากๆนะครับผม ส่วนความหนาของจานก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะไล่มาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้นะครับนี่สวยนะครับ รถไม่มีรอยล้มนะครับผมไม่มีรอยล้มชนนะครับ นี่สภาพดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับนี่รอยล้มสังเกตได้ง่ายเลยตรงนี้นะครับถ้าล้มตรงนี้ต้องเป็นรอยแน่นอนนะครับ คันนี้เครื่องท่อเดิมๆครับผม อ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ Zoomer X จะชอบมีปัญหากันนั่นก็คือบังโคลนท้ายนะครับตรงนี้จะชอบแตกกันนะครับอันนี้ยังไม่แตกนะแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังนะครับนี่ไม่มีหักนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองสังเกตที่ หางปลาผ้าเบรกนะครับนี่หางปลาผ้าเบรก ถูกปรับไปประมาณนี้นะครับแล้วก็แข้งอันนี้จะมีฝาครอบแข้งมานะครับผมส่วนความใสนะครับอันนี้ถ้ามองเห็นก็จะเป็นเหมือนซีลยางอยู่ตรงนี้นะครับซีลอยู่ตรงนี้นะครับนี่ยังอยู่ครบนะครับ อ่าชุดสีด้านข้างฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ใต้ท้องไม่มีรอยขูดกับฟุตบาทนะครับผม แล้วก็เรามาดูที่ตรงคอนโซลที่วางขานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จับหลัง อ่านี่ครับจับหลัง ไม่มีรอยนะครับนี่สวยอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ใต้เบาะกันนะครับอ่าเปิดใต้เบาะแป๊บ อ่านี่นะครับ ใต้เบาะนะครับ มีตะแกรงเหล็กติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็ มี book service ให้ครบนะครับผม สองเล่มนะครับ คันนี้นะครับ ตรวจเช็คระยะครั้งต่อไปที่ สองหมื่นแปดพัน โลนะครับ เลขไมล์ตอนนี้นะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโล อันนี้คือไมล์แท้ๆเลยนะครับ รถลูกค้าเพิ่งเอาเข้ามาขายที่ร้านเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เป็นลูกค้าจากช่อง YouTube เหมือนกันนะครับผม อ่า นี่นะครับ รถที่ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับ มี book service ยืนยันเลขไมล์นะครับผม ไม่มีการกอนะครับ มายังไงขายแบบนั้นนะครับผม อ่ะ แล้วก็ ภาษีพรบเจ้าของเพิ่งต่อให้นะครับผมถึงปี หกสี่ นะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของ เสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า นี่นะครับ ไขควงบล็อกหัวเทียนยังอยู่ครบนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กัน รถวิ่ง สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ลองสังเกตนะครับ นี่พวกปุ่มนะครับ เอ่อ ลายสกรีนยังอยู่ให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนนวมนะครับ กันเหล็กตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้อีกนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกัน กุญแจรถมีดอกแท้ เอ่อ หนึ่งดอกนะครับผม แล้วก็มีดอกที่ลูกค้าไปปั๊มเพิ่มให้อีกหนึ่งดอกนะครับ ก็เป็นสองดอกนะ อ่า เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทเสียงเรียกได้ว่านุ่มเลยนะครับผม กำเบรกสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ติดง่ายๆด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้คือเสียงเครื่องตอนสตาร์ทติดใหม่ๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเร่งเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนั้นโดยรวมนุ่มนะครับผม สตาร์ทก็ติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องก็นุ่มนะครับ อ่า ระบบไฟนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยว อ่า ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เจ้าของรถดูแลดีนะครับ คันนี้ โดยปกติแล้วรถสีขาวนะครับ ก็จะเป็นสีที่ดูแลยากอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับ สีขาวสวยเลยนะครับผม ไม่มีรอยเลยนะครับ รอยล้มชนนี้ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ลองดูความเงาของชุดสีนะครับ นี่ สีเรียกว่าสวยนะครับ เหมือนเจ้าของล้างรถแล้วก็ดูแลดีมากนะครับผม พวกชิ้นพลาสติกดำอะไรพวกเนี้ย ดูแลดีเลยนะครับ อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวคุยกันเรื่องราคาเจ้า Zoomer X คันนี้นะครับ ขายราคาเบาๆนะครับ ไม่แพงเลยเพียงแค่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีในกรุงเทพนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะมาดูคันจริงนะ มาได้เลยที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกโทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แป ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็หากใครมีมอเตอร์ไซค์มือสองที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับผมสามารถส่งรูปรถมาประเมินราคาครับผมได้เลยที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ เอ็ม ซี สองพันสิบแปด นะครับ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมไปรับซื้อรถให้ถึงบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะติดตามผลงานซื้อขายเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปดูได้เลยในแฟนเพจชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับผม ผมจะลงผลงานซื้อขายเอาไว้ในเพจนะครับผม ก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับผม อ่า แล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดถึงไฟท้ายนะครับ นี่ไฟท้ายติดนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับผม ทะเบียนเลขสวยนะครับผม ใครชอบเลขนี้ก็มาโดนไปเลยนะครับ กับคันนี้นะครับ ราคารวมจัดส่งให้ฟรีในกรุงเทพนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผม สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม อ่า เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับผม ได้รับรถแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ อ่ะ ยังไงถ้าเกิดหากใครสนใจ Zoomer X คันนี้ก็โทรมาสอบถามกับผมได้นะครับผม ไงก็ฝากเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ